ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคม 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ITV เป็นสื่อได้ เมื่อคำพิพากษาออกมาแล้ว ก็เป็นไปตามนั้นครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมาก 8-1 มีมติคุณสมบัติการเป็นสสของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ก็กลับเข้าสภาทำหน้าที่สสต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่พิธาต้องจดจำหากยังคิดจะเล่นการเมืองต่อไปคือคำเตือนจากวรวิทย์กังสศิเทียม ประธานคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีในสื่อต่างๆนั้น ถือว่าไม่สมควรและไม่เหมาะสม เพราะการแสดงความคิดเห็นทั้งเชิงบวกและลบเกี่ยวกับคดีก่อนศาลมีคำวินิจฉัย อาจเป็นการชี้นำและกดดันศาล ก็เตือนไปยังนักการเมืองทุกคนว่า การแสดงความเห็นในเชิงปลุกระดม สร้างชุดความเชื่อก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยคดีควรจะเลิกเสียที โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลที่ถนัดทำเรื่องนี้เป็นพิเศษ เลิกโจมตีศาลรัฐธรรมนูญ2มาตรฐาน หรือโจมตีว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยม เพราะข้อมูลที่ปั้นกันมานั้นเท็จทั้งสิ้น ดูกรณีศักดิ์สยามชิดชอบ แล้วหันมามองกรณีพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะพบความจริงว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีธงเล่นงานฝ่ายตัวเองตามที่ด้อมส้มนำไปปั่นกระแสกันในโซเชียล แสดงความยินดีกับพิธาได้กลับเข้าสภากันแล้วก็ดูคดีถัดไป คดีที่พิธาและพรรคก้าวไกล เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ คดีนี้ก็เช่นกัน ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเช่นไรก็ถือว่าจบและใช้เป็นบรรทัดฐานต่อไป มีบทความชิ้นหนึ่งในเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญใช้ชื่อเรื่องว่า ผลของคำวินิจฉัยและคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ มีย่อหน้าหนึ่งน่าสนใจ อันหนึ่ง เมื่อผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในแต่ละคดี จะมีความแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของคดี แต่โดยทั่วไปแล้ว คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญย่อมเป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ อันเป็นผลของคำวินิจฉัยที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 211 วรรค 4 ฉะนั้นพอใจหรือไม่พอใจคำวินิจฉัย ผลก็ต้องเป็นไปตามคำวินิจฉัย ทีนี้มาคุยกันเรื่อง ITV เป็นประเด็นที่ว่า สามารถกลับมาเป็นสื่อได้หรือไม่ ในฐานะคนทำสื่อคำถามนี้ไม่ได้ยากเกินไปที่จะตอบ ไปดูโพสต์ของสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภากันก่อน การประกอบอาชีพและกิจการสื่อมวลชน ไม่จำเป็นต้องได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ทุกราย ปัจจุบันมีผู้ประกอบกิจการสื่อทางช่องทางต่างๆ ทั้งโทรทัศน์ วิทยุ สื่อออนไลน์ ทุกแพลตฟอร์ม เช่น TikTok Facebook YouTube เป็นผู้ประกอบกิจการสื่อที่ไม่มีและไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญท่อนหนึ่งระบุว่า การที่นายคิมสิริทวีชัย ประธานกรรมการบริษัท ITV เบิกความว่า หากศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาบริษัท ITV ชนะคดี จะมีการพิจารณาอีกครั้งระหว่างผู้ถือหุ้นกับกรรมการบริษัทว่า บริษัทจะดำเนินการต่อไปหรือไม่ ซึ่งอาจจะประกอบกิจการสื่อมวลชน หรือจะประกอบกิจการอื่นๆ ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทตามข้อใดข้อหนึ่งจาก 45 ข้อก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องในอนาคต ยังไม่ได้มีการพิจารณาในขณะนั้น แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่สปน.บอกเลิกสัญญาจนถึงปัจจุบัน บริษัท ITV ไม่ได้ประกอบกิจการที่เกี่ยวกับสื่อมวลชน อีกทั้งไม่พบข้อมูลหลักฐานว่า บริษัท ITV ได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการตามพรบจดแจ้งการพิมพ์ปี 2550 พรบประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พ.ศ. 2551 พรบจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคม พ.ศ. 2553 และไม่เป็นผู้ได้รับอนุญาตประกอบกิจการภาพยนตร์วิดีทัศน์และสื่อโฆษณาตามพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์ พ.ศ. 2551 ปัจจุบันมีสื่อหลายประเภทและไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.
กรณี Voice TV จะชัดเจนที่สุด Voice TV ไม่ได้ถูกยึดใบอนุญาต แต่ขอคืนใบอนุญาตทีวีดิจิตอลเอง และกสทช.ก็อนุญาตตามนั้น ในวันนั้น บริษัท Voice TV จำกัดประกาศว่าจะยังคงดำเนินงานต่อ แต่ปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มในการนำเสนอ มุ่งเน้นการพัฒนาข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์ ทั้งในเว็บไซต์ YouTube เพจ Facebook Line Instagram และ Twitter ฉะนั้นถ้า ITV จะกลับมาทำสื่อตามที่นายคิมบอกว่าหากชนะคดีจะมีการพิจารณาอีกครั้งได้หรือไม่ คำตอบคือได้ ผ่านแพลตฟอร์มที่สื่อหลักแทบทุกสำนักใช้อยู่ปัจจุบันคือเว็บไซต์ YouTube Facebook Line Instagram Twitter ทั้งหมดนี้ไม่ต้องมีใบอนุญาตจากกสทช.ย้ำอีกครั้งนะครับ คดีพิธาถือหุ้น ITV ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ8-1 ว่าไม่ผิด ถือว่าจบไปแล้ว และผูกพันทุกองค์กรตามรัฐธรรมนูญ แต่หลังจากวันนี้ หาก ITV ทำสื่อผ่านแพลตฟอร์มข้างต้น ก็สามารถทำได้ 1,000,000%แค่มีความตั้งใจ มีทุนและมีคนลงมือได้ทันที เพราะ ITV สามารถเป็นสื่อได้ตลอดเวลา ไม่มีกฎหมายข้อใดห้าม ยกเว้นที่ต้องไปขออนุญาตจากกสทช.ซึ่งปัจจุบันที่ได้มาก็คืนกันไปเยอะแล้ว เนื่องจากพฤติกรรมของผู้เสพสื่อเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก บรรดาสื่อหลักที่เป็นทีวีดิจิตอลซึ่ง ITV เคยเป็น ล้วนหนีตายด้วยการหันมาทำสื่อโซเชียล สื่อออนไลน์ด้วยกันทั้งสิ้น นี่คือคำตอบว่า ITV เป็นสื่อหรือไม่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty